สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็ดดี้โค้กคัพครับ มื้อนี้ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ นี่นะครับผม มื้อนี้มาทุ่งนาไอจอนนี่ครับมือปราบโฮมสเตย์ครับผมมื้อนี้มาพบครับสาธิตครับครับผม ดีใจครับสาธิตครับที่ ได้มาเปิดคลิปได้มาถ่ายคลิป นำกัน ผมรู้สึกดีใจเพราะว่าผมก็ติดตามผลงานของสาธิตมาโดยตลอดนะครับสาธิตนี่คือเจ้าของผลงานเพลงกองจองนะครับ กองจองอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับซิงเกิลแรกซิงเกิลที่สองซิงเกิลล่าสุดก็คือ ซิงเกิลอะไรนะครับ
บอกมัน
สาธิต ตอกมัดใจครับตอกมัดใจนี่ ปล่อยตัวออกมาคืออันดับ4ของประเทศไทยนะครับ ครับผม มื้อนี้ผมจะพาชมบรรยากาศของฟาร์มสเตย์ของไอจอนี่ของปากของเฮานะครับ เดี๋ยวเฮาไปพบกับไอจอนี่ต่อไปเลยครับผมสวัสดีครับครับผมครับครับผมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจอนนี่มือปราบอินดี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานี ทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับ มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารครับ จังหวัดอุบลราชธานี ค้นหาได้เข้า Google Map ได้เลยครับ ท่านจะเห็นระยะทางที่เดินทางมาถึงที่นี่นะครับ
ครับ
กับแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ บรรยากาศสุดแสนคลาสสิกนะฮะ ที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลนะครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับ โทร 045441444 นะครับ ฝากพี่น้องมาเที่ยวเด้อครับเด้อมาจวดน้ำกัน
ครับ ครับ
นะครับ ฝากรีวิวได้เลยนะครับชมความงดงามนะครับ
ครับ ครับผมพี่เจนี่ครับฝากช่องให้หน่อยครับ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยครับ เข้ามาแล้ว
อ่าช่องเอ็ดดี้โคคัพครับ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณ
ครับ สวัสดีครับ องค์ปู่องค์ย่านะครับ องค์ปู่ศรีสุโธองค์ย่า ปทุมมา ที่ทุ่งนา ที่จอนนี่มือปราบอินดี้นะครับ มีโอกาสมาสักการะกราบไหว้ท่านนะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ สาธุ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆฟาร์มสเตย์ของพี่จอนนี่มือปราบนะครับ ถ้าเข้ามาก็ นำรถมาจอดที่ ด้านหน้าฟาร์มสเตย์ได้เลยนะครับ เป็นลานจอดรถ จะมีพนักงาน โบก จอดรถ ให้นะครับ ถ้าได้มาเที่ยวแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีกับข้าวกินนะครับ ก็จะมีพวกร้านข้าวปุ้น จอนนี่มือปราบ นะครับ มีร้านลูกชิ้นนะครับ ครับผม ลูกชิ้น เลียวโกะ ขนมเบื้องนะครับ เลียวโกะขนมเบื้องครับผม เลียวโกะขนมเบื้อง ครับโอ้โหวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับคนเยอะมากนะครับ บรรยากาศ ครับ องค์ปู่องค์ย่า มุมหนึ่งครับ รีวิวร้านอาหารนะครับ แล้วก็จะมี หมึกย่างแซ่บสะดุ้งนะครับ ร้านอาหารครับผม แล้วก็จะมีร้าน โรตีสายไหมนะครับ แล้วก็จะมีร้าน บูชาเครื่องไหว้สักการะ ขอพร องค์พญานาคนะครับตามกำลังศรัทธานะครับ ครับผม แล้วก็จะมี ร้านซูชินะครับร้านอาหารซูชิ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็ นะครับมาดู งูยักษ์นะครับงูเหลือมนะครับ งูเหลือมนะครับ ครับผม งูเหลือมยักษ์นะครับ ครับผม <laughs> ครับทีนี้เป็นด้านหลังองค์ปู่องค์ย่านะครับ สวยสง่า เด่น เป็นที่ศรัทธาของชาวอุบลราชธานีนะครับ หลังก็จะเป็นเถียงนาจอนนี่มือปราบคอมมานโดนะครับของพี่จอนนี่มือปราบนะครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ฟาร์มสเตย์ของพี่จอนนี่ต่อไปเลยนะครับ ครับผม พาเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีพวกร้านขายของ gift shop นะครับพวกหมวกพวก เครื่องประดับนะครับ เดินผ่านทางจอดรถแล้ว ผมมา เข้าฟาร์มสเตย์ของพี่จอนนี่นะครับร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟโอ้โหครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองอุบลนะครับ สวยงามมากครับ สร้างด้วยไม้ไผ่ ทั้งหลัง นะครับ ดูมุมนี้ครับ สร้างด้วยไม้ไผ่ทั้งหลัง เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศด้านในเลยครับ แต่เข้ามาด้านในก็จะพบกับ สาธิตใต้ต่ำนะครับ สาธิตจะเป็นคนที่ต้อนรับพนักงานทุกคนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสาธิตใต้ต่ำจะ อยู่ต้อนรับลูกค้าทุกวันนะครับ <laughs> โอเค นี่ก็จะเป็นโซนอาหาร ครับผม ครับ
จอนนี่นะครับ
ครับผม มาด้านในนะครับ คนจะเยอะมากครับ วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะครับ นี่ก็จะเป็นโซนของเครื่องดื่มนะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ คาปูชิโน่ 45 ครับ จะเป็นเย็น 55 บาท ครับผม จอนนี่ คอฟฟี่จวดนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูข้างบนนะครับ เดินดูข้างบน ครับผม เจอป้ายระวังหมื่นหัวสักนะครับ ค่อยเดินนะครับ พารีวิวข้างบนครับ ครับผม ชมบรรยากาศด้านบนนะครับ โอเค ครับผมบรรยากาศด้านบนนะครับ
114จ้า114เครื่องดื่มคิวที่114จ้า114
ครับ บรรยากาศด้านบนนะครับ ครับผม
115 จ้ะ115เครื่องดื่ม115จ้ะ115
เชิญนะครับยินดีต้อนรับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาใหม่นะครับผมตอนจอนนี่มือปราบนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับให้เกียรติมาเที่ยวชมนะครับ อาหารเครื่องดื่มเดินสั่งได้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ
ครับลานจอดรถนะครับด้านหน้า ของทุ่งนาเลยนะครับเข้ามาก็มาจอดได้เลย ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้านหน้านะครับ มีที่จอดให้เรียบร้อย คนกำลังทยอยมาเที่ยวที่ ทุ่งนา เรื่อยๆนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมพาเดินไปดูสะพานไม้ไผ่ ที่ทุ่งนานะครับด้านล่าง คนเยอะมากนะครับตอนนี้ ครับผม ครับพี่จอนนี่ก็ต้อนรับลูกค้าอยู่นะครับตอนนี้ จอนนี่ก็ต้อนรับลูกค้าอยู่นะครับ พาชมสะพานไม้ไผ่แล้วก็ ทุ่งนานะครับ เพิ่งจะดำไปได้แค่3 วัน ครับ ตอนนี้กำลังเขียวแล้วครับผม บรรยากาศ
พี่ไม่นั่งแล้วนะ เยี่ยมนั่ง
สะพานไม้ไผ่ มีโอกาสมาเที่ยวทุ่งนาพี่จอนนี่มือปราบนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศของทุ่งนากำลังสีเขียว สวยมากๆครับ มาเป็นครอบครัวก็ได้มา หนุ่มสาวก็ได้นะครับ มาเที่ยวนะครับ กาแฟก็อร่อย วิวก็สวยนะครับ อาหารก็อร่อย กาแฟรสชาติดี ครับผม พี่น้อง FC ที่เข้ามาดูแล้ว ยังไงก็ฝากกด ติดตาม ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง เอ็ดดี้ โค้กคัพ ด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปดีๆออกมาให้กับพี่น้อง ได้ชมอย่างนี้ เรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ